ครับมรดกโลกนะครับหกจังหวัด เทือกเขาใหญ่ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับเป็นเทือกเขาที่ ครอบคลุมถึงหกจังหวัด และอุดมสมบูรณ์ แม่เขาใหญ่ลูกหกจังหวัดลูกนี้เนี่ย แม่น้ำรวมแล้วเนี่ยโอ้โหสามสิบหก สามสิบเจ็ดสายนะครับแม่น้ำทั่วๆไป ถ้ารวมหลักๆก็แม่น้ำมูลแม่น้ำลำตะคองแม่น้ำมวกเหล็กแม่น้ำนครนายกแม่น้ำปราจีนบุรี แล้วก็สระแก้ว แม่น้ำอรัญ รวมกันแล้วเนี่ย นาดงนาดีนี่ทั้งนั้นแหละครับเขาใหญ่อ่ะ ขึ้นเขาใหญ่ช่วงนี้เริ่มเข้าหน้าฝนขับรถช้าๆเจ้าสาวผีเสื้อกำลังเดินทางขึ้นเขาครับ ฤดูการเปลี่ยนร้อนฝนฝนหนาวสัตว์โลกคนเรากายใจเปลี่ยนไปตามกาลเส้นทางชีวิตเส้นเดียววกวนทุกวันอาจแปรเปลี่ยนผันดังเรื่องราวเจ้าสาวผีเสื้อ ร่อนใจหาคู่ฤดูเหมานสืบสร้างตำนานดำรงเผ่าพงพันเครือจุดหมายปลายทางหลังฝันทางน้อยลอยเรือหาดงามช่างเชื่อหินสวยห้วยลำตะคอง บินข้ามถนนสายมิตรภาพหนาวเหน็บเจ็บอาบคราบน้ำตานองคอยหน่อยปีกรักหักยังประคองทันลาขันลองล่องทางสายเก่า เจ็บปวดนะความรักให้โลกเรืองรองกับตอบสนองให้เห็นเพียงเส้นทางเศร้า อยากให้เธอบินสูงกว่าเส้นทางสายเก่าบินเส้นทางดาวเจ้าสาวของชาวผีเสื้อ บินข้ามถนนสายมิตรภาพหนาวเหน็บเจ็บอาบคราบน้ำตานองคอยหน่อยปีกรักหักยังประคองทันลาขันลองล่องทางสายเก่า เจ็บปวดนะความรักให้โลกเรืองรองกับตอบสนองให้เห็นเพียงเส้นทางเศร้า อยากให้เธอบินสูงกว่าเส้นทางสายเก่าบินเส้นทางดาวเจ้าสาวของชาวผีเสื้อฤดูการเปลี่ยนร้อนฝนฝนหนาวผีเสื้อดวงดาวหาดทรายเส้นทางลำธารด้วยปีแข่งรักหักแล้วเลยฤดูกาลเจ็บเงาเศร้าฝันเงียบกันเจ้าสาวผีเสื้อเจ็บเงาเศร้าฝันเงียบงันเจ้าสาวผีเสื้อ อ